กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของ 11 ประเทศที่ยอมเปลี่ยนชื่อประเทศตัวเองด้วยเหตุผลที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน หลายประเทศมีการแบ่งแยกดินแดน สงคราม และการเปลี่ยนแปลงด้านการปกครองและรัฐบาล การแยกตัวเป็นอิสระ หรือแม้แต่การประกาศอิสรภาพทำให้บางประเทศตัดสินใจเปลี่ยนชื่อประเทศของตนที่มีมาช้านาน บางประเทศได้เปลี่ยนชื่อประเทศไปนานแล้ว แต่เรายังคงจดจำชื่อเดิมของประเทศเหล่านั้นอยู่ การเรียกชื่อประเทศด้วยชื่อใหม่ เป็นเรื่องที่ใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าจะคุ้นชิน วันนี้ไทยบันเทิงจึงขอนำเสนอ 11 ประเทศที่ยอมเปลี่ยนชื่อของตัวเอง ด้วยเหตุผลที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาเริ่มกันที่ประเทศแรกครับ ฮอลแลนด์เปลี่ยนชื่อเป็นเนเธอร์แลนด์ เพื่อรวมทุกจังหวัดที่เป็นส่วนหนึ่งของเนเธอร์แลนด์ไว้ด้วยกัน และเพื่อเหตุผลด้านการตั้งชื่อสินค้า ทั้งสองดินแดนที่ใช้ชื่อฮอลแลนด์เหนือและฮอลแลนด์ใต้จะไม่มีอยู่อีกต่อไป ตั้งแต่มกราคม 2020 พวกเขาจะใช้ชื่อใหม่ว่าเนเธอร์แลนด์ สิ่งของและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องถูกปรับเปลี่ยนชื่อใหม่ทั้งหมด รวมทั้งชื่อทีมฟุตบอลด้วย ถัดมาประเทศที่ 2 ซีลอน เปลี่ยนชื่อเป็นศรีลังกา ก่อนการเปลี่ยนชื่อเป็นศรีลังกาในปัจจุบัน ประเทศนี้ชื่อว่าซีลอน โดยตั้งขึ้นในปี 1505 โดยประเทศโปรตุเกสผู้ค้นพบประเทศนี้ ภายหลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของดัตช์และอังกฤษตามลำดับ ก่อนที่จะได้รับเอกราชในปี 1948 หลายปีต่อมารัฐบาลตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อประเทศ โดยในปี 2011 ทุกสิ่งที่เอ่ยถึงคำว่าซีลอน ทั้งชื่อหน่วยงานและบริษัทต้องถูกลบทิ้งทั้งหมด ถัดมาประเทศที่ 3 สาธารณรัฐมาซิโดเนีย เปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐมาซิโดเนียเหนือ การเปลี่ยนชื่อเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 เมื่อเกิดความขัดแย้งมาอย่างยาวนานกับประเทศกรีก ที่พยายามขัดขวางไม่ให้สาธารณรัฐมาซิโดเนียเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต เนื่องจากกรีกมีจังหวัดที่ชื่อมาซิโดเนีย ซึ่งพวกเขากลัวว่าภายหลังจะถูกอ้างสิทธิ์ครอบครองดินแดนไป ประชาชนในมาซิโดเนียยังเรียกตัวเองว่าชาวมาซิโดเนีย และใช้ภาษาทางการว่ามาซิโดเนียเช่นกัน ถัดมาประเทศที่ 4 ครับ สาธารณรัฐเช็กเปลี่ยนชื่อเป็นเช็กเกีย เพื่อให้ง่ายต่อการตั้งชื่อสินค้าและทีมกีฬาของประเทศ สาธารณรัฐเช็กเปลี่ยนชื่อสั้นของประเทศตัวเองเป็นเช็กเกียเมื่อเมษายนปี 2016 การโต้เถียงเพื่อเปลี่ยนชื่อกินเวลายาวนานกว่า 20 ปี กว่าจะแล้วเสร็จ การตั้งชื่อแบบสั้นเพื่อให้เรียกชื่อประเทศได้ง่ายขึ้นใน 6 ภาษาสากลทั่วโลก แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อเรียกแบบสั้นของประเทศว่าเช็กเกียก็ตาม แต่ชื่อประเทศทางการก็ยังคงเป็นสาธารณรัฐเช็กอยู่ ถัดมาประเทศที่ 5 สวาซิแลนด์ เปลี่ยนชื่อเป็นเอสวาตินี เมื่อเมษายนปี 2018 กษัตริย์แห่งสวาซิแลนด์ทรงประกาศการเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นเอสวาตินี ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้สร้างความแปลกใจให้ประชาชนในประเทศสักเท่าไหร่นัก เพราะคำว่าเอสวาตินีคือคำเรียกท้องถิ่นของชื่อสวาซิแลนด์นั่นเอง โดยหมายถึงดินแดนแห่งสวาซี ซึ่งเหตุผลอีกข้อที่มีการเปลี่ยนชื่อก็เพราะคนนอกทวีปมักสับสนชื่อสวาซิแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง ถัดมาประเทศที่ 6 อัปเปอร์วอนตาเปลี่ยนชื่อเป็นบูกินาฟาโซ เพื่อฉลองการครบรอบ 20 ปีของการประกาศเอกราช สาธารณรัฐอัปเปอร์วอนตาได้เปลี่ยนชื่อเป็นประเทศบูกินาฟาโซ ซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งมวลมนุษย์ในภาษาท้องถิ่น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในปี 1984 พร้อมกับการเปลี่ยนธงชาติและเพลงประจำชาติ โดยชื่อประเทศก่อนหน้านี้เป็นชื่อของหนึ่งในแม่น้ำสายหลักของประเทศ ถัดมาประเทศที่ 7 พม่าเปลี่ยนชื่อเป็นเมียนมาในปี 1989 ประเทศที่ถูกปกครองโดยรัฐบาลทหารในขณะนั้น ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อประเทศจากพม่าเป็นเมียนมาเพื่อให้ตรงกับภาษาเขียนท้องถิ่นที่ใช้คำเดียวกัน และเพื่อให้สอดคล้องกับการเปิดประเทศ แต่ไม่ใช่ทุกคนในประเทศที่ยอมรับการตัดสินใจในเรื่องนี้ รวมทั้งหลายประเทศก็ยังคงเรียกประเทศนี้โดยใช้ชื่อเดิมอยู่ ถัดมาประเทศที่ 8 สยามเปลี่ยนชื่อเป็นไทย การเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โดยเริ่มเปลี่ยนชื่อในปี 1939 จากความเห็นของรัฐบาลในสมัยนั้น ความหมายของชื่อใหม่คือ ประเทศแห่งเสรีภาพ การเปลี่ยนแปลงชื่อยังส่งผลให้เกิดวันตามหลักสากลของประเทศ เช่นวันขึ้นปีใหม่ และวันชาติอีกด้วย เหตุผลหนึ่งในการเปลี่ยนชื่อประเทศก็คือ การที่คนในประเทศใช้สัญชาติไทย แต่ชื่อประเทศยังใช้ชื่อสยามอยู่ เพื่อให้สอดคล้องกันจึงมีการเปลี่ยนชื่อให้ตรงกัน และมาดูประเทศที่ 9 ครับ เยอรมันตะวันตกเฉียงใต้แห่งแอฟริกา เปลี่ยนชื่อเป็นนามิเบีย เมื่อประเทศได้รับเอกราชจากเยอรมัน จึงทำการเปลี่ยนชื่อเป็นนามิเบียในปี 1990 ภายหลังชื่อเมืองและเขตต่างๆ ที่ยังคงเป็นภาษาเยอรมันถูกเปลี่ยนชื่อทั้งหมด แต่ประชาชนในประเทศไม่ค่อยชอบนโยบายนี้ เพราะพวกเขาคุ้นเคยกับชื่อเดิมมาช้านานแล้ว และต่อมาประเทศที่ 10 แคปเวิร์ด เปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐกาบูเวดี ประเทศหมู่เกาะภูเขาไฟที่มีเกาะรวมกันประมาณ 10 เกาะ การเปลี่ยนชื่อเกิดขึ้นในปี 2013 โดยใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐกาบูเวดี คือชื่อที่นักสำรวจชาวโปรตุเกสผู้ค้นพบเกาะ เรียกชื่อนี้เป็นในปี 1444 ซึ่งแปลว่าแหลมสีเขียว เหตุผลการเปลี่ยนชื่อประเทศเนื่องจากชื่อประเทศถูกเรียงตามคำอ่านภาษาอังกฤษ ซึ่งทางรัฐบาลในประเทศไม่พอใจในเรื่องดังกล่าว และแจ้งต่อสหประชาชาติว่าชื่อประเทศของพวกเขาจะต้องเรียกชื่อโดยใช้คำอ่านตามภาษาโปรตุเกสเท่านั้น ถัดมาสถานที่ที่ 11 เสรีรัฐไอร์แลนด์เปลี่ยนชื่อเป็นไอร์แลนด์ ในปี 1937 ด้วยความตั้งใจที่จะแยกตัวเป็นอิสระกับทางสหราชอาณาจักร โดยประเทศทำสงครามอย่างดุเดือดมายาวนานกว่า 2 ปี ยังไม่นับรวมถึงสงครามศาสนากับทางไอร์แลนด์เหนือ และรุนแรงทางการทหารที่กินเวลานาน จนกระทั่งเปลี่ยนชื่อจากเสรีรัฐเป็นสหรัฐไอร์แลนด์ มาดูเรื่องแถมท้ายครับ รู้หรือไม่การเปลี่ยนชื่อประเทศต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ประเทศส่วนใหญ่ที่ทำการเปลี่ยนชื่อประเทศ ก็เพื่อลบประวัติศาสตร์และอดีตที่เคยมีมาออกจากหน้าประวัติศาสตร์ ในขณะที่บางประเทศทำเพราะเหตุผลด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ แต่ทุกสิ่งย่อมมีค่าใช้จ่ายและมันไม่ถูกเลยในการเปลี่ยนชื่อประเทศ แต่ละชาติต้องให้เงินมากกว่าหลายสิบล้านบาทในการดำเนินการ ทั้งการเปลี่ยนสกุลเงิน ธนบัตร หน่วยงาน เอกสารราชการ และชื่อเรียกค่าสถาบันภายในประเทศทั้งหมด ยังไม่นับรวมเรื่องของธงแผนที่และเนื้อเพลงที่ต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่ รวมทั้งค่ารวบรวมและทำลายของเก่าทั้งหมด ซึ่งต้องใช้เวลาและเงินจำนวนมาก แน่นอนว่าการเปลี่ยนทั้งหมดไม่อาจใช้เวลาเพียงชั่วข้ามคืนกว่าที่คนในประเทศและต่างประเทศจะคุ้นเคย นี่คือเรื่องราวของ 11 ประเทศที่ยอมเปลี่ยนชื่อประเทศตัวเองด้วยเหตุผลที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ